สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องของไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะใครที่มีผิวไม่กระจ่างใสผิวคล้ำๆผิวไม่มีความกระจ่างใสนะคะห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะซึ่งจะช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีช่วยลดฝ้าลดกระช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันมั่งนะคะส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นชาเขียวแบบนี้นะคะที่เราเอาไปชงดื่มได้เลยนะคะในส่วนของผงชาเขียวนะคะเขาจะช่วย ปกป้องการเกิดริ้วรอยได้ริ้วรอยก่อนวัยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วย ลดความเสื่อมโทรมของผิวของเราได้ดีมากๆเลยนะคะช่วยลดอาการถูกแสงแดดทำลายนะคะเช่นฝ้ากระนะคะช่วยยับยั้งแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะเหมาะมากๆกับคนที่ผิวมันและคนที่เป็นสิวนะคะในส่วนของชาเขียวตัวนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ให้เราแกะเอาในซองของเขาเราจะเอาเททั้งผงของเขาแบบนี้เลยนะคะทุกคน นี่เลยนะคะ ต่อไปนี่เลยนะคะเราจะใช้เป็นกาแฟนะคะใครจะใช้เป็นกาแฟแบบไหนได้เลยนะคะในส่วนของกาแฟเขาจะมีคาเฟอีนเขาจะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะเขาจะช่วยต่อต้านริ้วรอยช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระนะคะเราจะใช้กาแฟอยู่ที่1ช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะเราจะใช้โยเกิร์ตนะคะวันนี้เราจะใช้โยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะใครจะใช้รสไหนได้เลยนะคะในส่วนของโยเกิร์ตก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสนะคะช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยกระชับรูขุมขนช่วยลดฝ้าลดกระนะคะเราจะใช้โยเกิร์ตอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ หลังจากนั้นให้เรามาผสมให้เข้ากันเลยนะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งเลยนะคะใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะทุกคนใครมีเวลาก็ทำได้ถึง 3-4 ครั้งเลยนะคะ ให้เราผสมให้เข้านี่เลยนะคะทุกคนใครมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนให้เราพอกหนาๆเลยนะคะ หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ 15-20 นาทีนะคะ หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ